สวัสดีครับแฟนมวยที่เคารพรักทุกท่านครับคลิปนี้วิเคราะห์เจาะฟอร์มมวยครับ สิมาส่องฟอร์มมวย ศึกมวยไทยเจ็ดสี นัดประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเริ่มถ่ายทอด บ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสี่โมงครึ่งครับทางช่องเจ็ดสีคือเก่าแล้วครับ ศึกที่แฟนมวยรอคอยครับแน่ เบิ่งครับคู่มวยครับ คู่มวยคู่เอกเมื่อนั้นเป็น วันชัยน้อยพานทองยิมมือนี้ใส่สีเสือพานทองยิม พบกับเพชรสยามน้ำน้ำดื่ม ที ที ทู เอ Water อุบลหรือว่าเพชรสยามจอพัทยา กีฬาสยามเดิมนะครับ คู่รองก็เป็นทางด้านยกคีรีทีเอ็นมวยไทย เจอกับเพชรชลิตพีเคแสนชัยมวยไทยยิม คู่สองเปิดหัวก็เป็นทางด้านก้องโนวาหรือว่าก้องภพบางแสนไฟขับ หรือว่าก้องภพวอสุขสันต์แชมป์รอบปูนเสือเมื่อถัดไปเมื่อประมาณ สอง สองปีที่แล้วสองชุดที่แล้วเจอกับเพชรก้องฟ้า วอเทคโนหลวงหลวงปู่โสหลวงปู่สวงอ่า แล้วก็คู่แรกเปิดหัวไปที่ทัพไทยทัพหลวงครับทัพหลวงมันทัพไทยทัพหลวงเพชรเกียรติเพชร เจอกับพรนำโชคสอภูมิพัฒน์อ่า ยกโอ้คู่มวยคู่นี้จัดไว้ดีเติบครับยกคีรีนี่ครับวันแช่หน่อยนี่สามารถแยกไปเป็นคู่เอกอีกรายการหนึ่งได้เลย เอ กองโนว่ากับเพชรกองฟ้านี่ก็ยกไปเป็น คู่ร่องหรือว่าคู่เอกรายการวันเสาร์ได้คือกันครับอ่าแยกแยกได้หลายรายการเลยคู่มวยนั่นเดี๋ยวมาลงรายการเดียว น่าติดตามเลยทีเดียวครับอ่า เดี๋ยวมาว่ากันที่ฟอร์มมวยเลยครับเนี่ยเดี๋ยวมาเขาเขากันที่ฟอร์มมวยกันครับ อ่าครับมาเริ่มกันที่ฟอร์มคู่เอกเลย วันชัยน้อยพานทองยิมหรือว่า วันชัยน้อยศิษย์สารวัตรเสือหรือว่าวันชัยน้อยสิงห์ปาปากน้อยอ่า หรือว่าวันชัยน้อยสอท่อเหี่ยวบางแสนอ่า หลายซื้อหลายค่ายเหลือเกิน อายุ ยี่สิบห้า ปีครับจากจังหวัดนครพนมครับ ฟอร์มหลังเนี่ยก็มีแพ้ฉลามดำนายกเอซาสลาในไฟล่าสุด แล้วก็มีแพ้ คุณศึกน้อยคุณศึกเล็กบุมเด็กเซียน ก่อนหน้านั้นก็ชนะมาลวดครับชนะเด่นชนะกุมารดอยชนะยกคีรีชนะเจเจก่อนหน้านั้นสดมา พอมาสะดุดคุณศึกเล็กแล้วก็ มามาแพ้ฉลามดำอีกอ่า เป็นมวย เตะซ้ายหนักหน่วงรุนแรงจังหวะฝีมือแต่ก่อนก็เป็นมวย ในครบเครื่อง มีมีแข้งซ้ายเป็นอาวุธเด็ดแต่ว่า หลังๆเนี่ย พัฒนา ความหนักหน่วงรุนแรงของอาวุธขึ้นมาครับนะ อันนี้ให้มาเบิ่งฟอร์มตอน ชกกับ คุณศึกคุณศึกเล็กให้เบิ่งกับคุณศึกเล็กเพราะหยังเพราะว่า คุณศึกเล็กเนี่ย สไตล์คล้ายๆครับ อ่าสร้างเพชรสยาม สไตล์คล้ายกับผู้ชกมือนี้ อ่า มองว่ามื้อนั้นต่อยขุนศึกเล็กการคะแนนบ่ให้คะแนน กรรมการออกคะแนนบ่ค่อย อันนี้ปานใด เพราะว่า ออกคะแนนยกหนึ่งยกสองผมมองว่าวันชัยน้อยชนะอยู่แต่ว่ากรรมการให้ ให้แพ้ก็เลย ออกลูกชงชางไปเลยเสียทรงไปเลย เลยเป็นขาดไปเลยมวย เออ เบิ่งความของเพชรสยามจอพัทยา เพชรเพชรสยามจากจังหวัดสุรินทร์ครับอายุสิบเก้าปีครับ ซ้อมอยู่ค่ายจอพัทยาสยาม มีชนะปานเทพ ชนะสองพยัคฆ์ ชนะเพชรสังวานแพ้สิงห์ดำกาแฟโฟกัส สำหรับเพชรสยามเนี่ยก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องครับมีนอกมีใน ตีนซ้าย วงในก็มีขวางตีสู้ครับ
โดนจับซ้ายโอ้ยสวนคนละทีโอ้มีแลกมีสวนมีเถียงครับโอ้โหเอาครับ
เดี๋ยวเสี่ยวฟอร์มเจอกับ สิงห์ดำไม่เบิ่งเที่ยวฟอร์มเจอกับสิงห์ดำไม่ไม่เบิ่งไม่ยังเพราะยังเพราะสิงห์ดำ
น่าจะได้เห็นอะไรมากขึ้น
มวยซ้ายแล้วก็
คิดพร้อมกันเลยซ้าย
มีลูกหนักหน่วงรุนแรง คล้ายๆกับ
ซ้ายคืน ซ้ายอะไรจะบอก
ทางด้านของวันชัยน้อย
แม่เป็นน้ำยกสับศอกใส่อุ้ย
อ่า
แม่เพชรสยาม
ไปนี่
เอา
ทางเพชรสยามแพ้ครับแพ้สิงห์ดำอ่า
ยกนี้
เที่ยวไฟนี่ไม่เบิ่งเพราะว่ายังเพราะว่าส่งการชกคล้ายๆวันชัยน้อยครับ สิงห์ดำอ่า การมีความวิจารณ์ ผมก็เลย ออกไปทางวันชัยน้อยครับเพราะว่า มีลูกหนังนวงรุนแรง คล้ายๆสิงห์ดำซึ่งมองว่าวันชัยน้อย แพ้ช่วงนี้ครับแพ้ช่วงนี้ เพชรสยามแพ้ช่วงนี้เออวันวันชัยน้อยเพชรสยามแพ้ช่วงนี้ คู่นี้ ออกออกไปทาง วันชัยน้อยครับ มีลูกหนักมีลูกหนักครับมีลูกหนัก มองว่าเพชรสยามอ่า บ่มักมวยอาวุธหนักหน่วงรุนแรงรุนแรงปานใดอ่า ว่าย้อนมาเบิ่งความเนี่ย มีแพ้เด่นอ่า แพ้เด่นแพ้ แพ้เด่นแพ้สิงห์ดำเป็นอาวุธหนักมวยส่งอาวุธหนักหน่วงรุนแรงคล้ายๆวันชัยน้อย คู่นี้ก็เลย ออกไปที่ วันชัยน้อย พานทองยิมครับ สำหรับคู่เอกครับ